ผู้ชมครับกับเนชั่นเจาะข่าวทั่วไทยนะฮะในช่วงนี้ เรื่องราวของการปล่อย fake news เรื่องราวของการปล่อยข่าวปลอมเรื่องราวของการบิดเบือนข่าวนั้นเนี่ยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องที่ผ่านมานั้น กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจของปอทนั้นก็พยายามที่จะดำเนินการในการที่จะติดตามดำเนินคดีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดวันนี้คุณพุทธิพงศ์ปุณณกันต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนั้นก็เปิดเผยนะครับ ว่าวันนี้มีการดำเนินคดีเนี่ยกับทางด้านผู้ต้องหานะครับในการที่ไป ทำข่าวปลอมโพสต์ข่าวปลอมอย่างรายแรกเนี่ยคุณผู้ชมวันนี้ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นไปจับกุมแล้วก็สอบปากคำนางสาวศักดิ์สิชาครับ นางสาวศักดิ์สิชาเนี่ยนะฮะเป็นคนที่โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่าจะมีการประกาศเคอร์ฟิว 24 ชั่วโมงเริ่มเสาร์อาทิตย์นี้ต้องตุนอาหารเครื่องดื่มโดยเจ้าหน้าที่ทำการตรวจค้นที่เป้าหมายตามทะเบียนราษฎร์คือที่จังหวัดนครสวรรค์แต่ว่าพบว่าตัวผู้ต้องหานั้นเนี่ยนะครับไปอยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีก็นำมาสอบปากคำที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมฮะตัวเธอบอกแบบนี้คุณผู้ชมตัวเธอนั้นก็บอกว่าตัวเองก็ดูข้อมูลบน Facebook นั่นแหละเห็นคนโน้นโพสต์คนนี้โพสต์ก็โพสต์บ้างไม่ได้กรองข่าวให้ถี่ถ้วนบอกตัวเองไม่มีเจตนารู้เท่าไม่ถึงการขอโทษที่ทำให้ทุกคนตกใจไม่มีเจตนาทำให้คนอื่นตกใจเลยนะครับไม่มีเจตนารู้เท่าไม่ถึงการ
ค่ะ อืม อา ค่ะ
แล้วบอกว่าไงครับคุณผู้ชม เธอยังกล้าที่จะบอกแบบนี้ฮะเธอบอกว่าขอให้ผู้ที่ใช้โซเชียลมีเดีย
ก็ไม่ทราบว่าคลิปนี้ใครเป็นคนจัดทำนะขออนุญาต
ใช้อย่างมีสติ
อ้าว
คิดก่อนโพสต์
ขอนำมาเผยแพร่ออกอากาศนะฮะ
ตรวจสอบข่าวก่อน
ขอกัน
ว่ามาจากภาครัฐโดยตรงหรือไม่
ดื้อๆตรงนี้เลย นะเพราะว่าทำได้ดีมาก
ก่อนนำเสนอข้อเท็จจริง
สุดยอดมากท่านผู้ชมนะหลายคนดูคลิปนี้แล้วก็รู้สึก
แต่ตัวเองไม่ได้ทำตามนี้นะ
ดูแล้วรู้สึกสบายใจ
ยังกล้าที่จะบอกให้คนอื่นทำแบบนี้
ดูแล้วรู้สึกดี
ค่ะ
แล้วตัวเองอ่ะคิดได้หรือยัง
ดูแล้วรู้สึกดีที่คนเนี่ยเป็นฝ่ายที่เหมือน
อืม
คิดได้หรือยังฮะคุณสันติชา
กับถูกข่าวลือในคน นะฮะ
ที่ทำไปเนี่ย
แล้วก็ปรากฏว่าพื้นที่บ้านของฉันเนี่ยมันราบลุ่ม
นะครับ พลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถในฐานะหัวหน้าตำรวจประสานงานกระทรวงดิจิทัลเนี่ยนะฮะก็บอกว่านี่เป็นการจับกุมเนี่ยก็เนื่องจากเป็นการตรวจค้นวันนี้ก็ตรวจไป 9 จุดด้วยกัน
รู้สึกดี บ้านมันใกล้ ถนนเส้นนี้มันไม่มีคนเลย วันนี้ก็ไม่มีคนอาทิตย์นี้ก็ไม่มีคน เดือนนี้ก็ไม่มีคน
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
เราจะรับไปไหนฮะ
ก็ไป ตรวจสอบเจอการกระทำความผิดเนี่ย 7 เรื่องมีผู้กระทำผิด9 รายรวมถึงเนี่ยแหละ
แม้กระทั่งรถยังออกมาเดินในเมืองที่มีความเลย แนะ
ทางด้านของคุณศศิชาด้วยนะคุณผู้ชมเป็นข้อมูลจากคุณพุทธิพงศ์ปุณกันรัฐมนตรี
ก็เราเจอคนปุ๊บ มาไล่ คน
DES นะคะก็บอกนะมีหลายข่าวเลยที่เป็น fake news ใครไปแชร์ลบเลยนะคุณผู้ชม
ผมแปลกใจเลย นะที่ออกมาใน เออใช่เดินบอกกับ เดิน
อย่างเรื่องไปรษณีย์ออกมาเตือนมีผู้ติดโควิด
ครับ
-19 จากจดหมายหรือพัสดุ
ไม่น่าเชื่อท่านผู้ชมมันไม่เชื่อก็ต้องเชื่อฮะ
อันนี้มีคนทำผิดอยู่ที่นนทบุรีค่ะแล้วก็พบพนักงานธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยติดเชื้อคนโพสต์อยู่ที่สวนหลวงกรุงเทพนะคะ
เห็นไหม นี่อันนี้เป็นภาพเรือที่อิตาลี ที่ปกติเนี่ยจะต้องมีเรือขนส่งสินค้ามาทุกเช้า
มีอีกหนึ่งข่าวย้ายศูนย์สบคหลังพบเจ้าหน้าที่เริ่มติดโควิด
แต่ทีนี้มามันไม่มีคลื่น มันไม่มีสีคลื่นเรือเลย
-19 คนนี้โพสต์ที่ศรีราชาชลบุรี
เป็นเวลานานๆเข้า ลงมาก็เลยบอก
แล้วก็บอกว่าห้ามกินเห็ดเข็มทองเพราะมีพิษโควิด
เลิกได้มาขึ้น เรือเลย
-19 อันตรายถึงชีวิต
ที่เราเรื่องที่โชว์
มีคนโพสต์แบบนี้ด้วยนะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ลูก บอกให้ไปดู ดู
ร วมไปถึงแชร์สนั่นรัฐบาลเตรียมประกาศเคอร์ฟิวห้ามออกนอกบ้าน 24 ชั่วโมงภายในสัปดาห์หน้าอันนี้โพสต์2คนเลยที่ชลบุรีแล้วก็สมุทรปราการ
นี่เห็นไหม มีแต่ช้าง ไม่มีช้างป่าเมืองไทยนะ
อีกหนึ่งรายบอกว่า
ช้างที่เขาใหญ่นะ
ห้ามใช้อินเทอร์เน็ตว่าร้ายรัฐบาล
มันเดินเข้ามา
เจอคนทำผิดนะคะโพสต์ข่าวนี้อยู่ที่สงขลากับฉะเชิงเทรา
ในเขาใหญ่ในชุมชนในหมู่บ้านบ้านคุณนะครับ
ก็มีการออกมาเตือนนะคุณผู้ชมทำแบบนี้เขาจริงจังนะตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาบังคับใช้กฎหมายเด็ดขาด
ไม่แน่เลยกรุงเทพอากาศบริสุทธิ์ขึ้น ใช่น้อยลงอากาศบริสุทธิ์นี่อากาศบริสุทธิ์ทั่วโลก
เฉพาะในช่วงที่บ้านเมืองเจอวิกฤตแบบนี้จะได้ไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชนและความมั่นคงของประเทศนะคะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ยังไปถ่าย ที่ เนปาลเนาะ แล้วก็เห็นยอดเขาหิมาลัย
ใครฝ่าฝืนใครโพสต์ fake news ใครแชร์ข่าวเหล่านี้มีความผิดนะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่เขาบอกว่าเห็นยอดเขาหิมาลัยเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปี
ตามพรบคอมพิวเตอร์พศ
30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอากาศขมุกขมัวมากเพราะว่ามลพิษของโลกมันเยอะ
2550 อัตราโทษเนี่ย จำคุกไม่เกิน 5ปี ถูกปรับ